สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยแอ๊ดดี้จุดเริ่มต้นของการเป็นนายตัวเองครับ นี่นะครับก็จะเป็นสภาพนะครับ ก่อนปรับพื้นที่นะครับในการเลี้ยง นกกระทานะครับผม นี่ก็จะเป็นโรงเรือนนะครับที่ผมเตรียมไว้อนุบาลนะครับ ลูกเป็ดนะครับ ลูกไก่นะครับผม ตัวเล็กๆนะครับ เอามาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะอนุบาลนะครับ ให้เติบโตแข็งแรงนะครับ ครับนี่ก็เป็นโรงเรือนนกกระทานะครับ ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ก็จะใช้ เสาเป็นไม้กุงไม้แดงนะครับผม ที่ผมปลูกไว้ข้างเถียงนานะครับ ก็เอานำมาใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ ทำเป็นโครงหลังคาขึ้นนะครับ ใช้ไม้ยูคานะครับ แล้วก็ไม้ไผ่สร้างไผ่นะครับ ที่ผม ไม่ได้เสียเงินเลยนะครับ ก็ปลูกไว้ ป่าข้างเถียงนานี่นะครับ ก็ต่อไปนะครับก็เป็นมุงหลังคานะครับผม นะครับ นี่ก็เป็นมุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเตรียมพื้นที่นะครับ ในการที่จะเทคานนะครับ แล้วก็ก่ออิฐ บล็อกนะครับ แล้วก็เทพื้นนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมโรงเรือน ด้านในนะครับ ในการเลี้ยงนกกระทานะครับ ก็ฉีดน้ำ พ่นน้ำนะครับ เพื่อที่จะ เทคานนะครับ เพื่อที่จะ ให้พื้นนะครับ มีความ ชุ่มชื่นนะครับ ง่ายต่อการ เทคานนะครับผม ครับผมก็ได้สั่งนะครับ พัสดุนะครับในการเทพื้นนะครับ จากร้านขายพัสดุใกล้บ้านนะครับ ก็จะมี ปูนนะครับทั้งหมด 6 กระสอบนะครับ แล้วก็ อิฐบล็อกนะครับ 81 ก้อนนะครับ แล้วก็ ทรายนะครับ ครึ่งคิวนะครับ แล้วก็หินนะครับ อีกครึ่งคิวนะครับ ในพื้นที่ กว้าง 4 เมตรนะครับ แล้วก็ยาว 5 เมตรนะครับ ต่อไปนะครับก็ เตรียมดินนะครับ วัดระยะนะครับ ที่จะเทคานนะครับ ก็นำเชือกนะครับมาขึงนะครับ บริเวณที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ขุดร่องนะครับ เพื่อที่จะ ทำการเทคานนะครับ ให้ ตรงตาม ระดับนะครับที่เราวัดนะครับผม ต่อไปนะครับก็นำทรายนะครับกับปูนนะครับมาผสมนะครับ เพื่อที่จะ เอา ปูนนะครับไปเทคานนะครับผม ครับเมื่อเราเทคานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้นะครับ1วันนะครับ เพื่อให้ ปูนนะครับที่เราเทคานนะครับ แห้งสนิทนะครับ แล้วค่อยมาทำการ ก่ออิฐบล็อกนะครับ ครับเมื่อครบ1วันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เตรียมเชือกนะครับมาขึงนะครับ วัดระยะนะครับให้ตรงนะครับ เพื่อที่จะก่ออิฐบล็อกนะครับ ครับเมื่อเราก่อชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็ก่อชั้นที่2นะครับ การก่อชั้นที่2นะครับ ก็ทำเหมือนชั้นแรกนะครับ ก็นำเชือกนะครับมาขึงนะครับ เพื่อ วัดระยะ นะครับ ให้ ระดับแต่ละข้างนะครับ ในการก่อนะครับ มีระดับตรงกันนะครับ ต่อไปนะครับก็เตรียมพื้นที่นะครับ ที่จะเทพื้นนะครับ ก็ผสมนะครับปูนนะครับทรายนะครับ แล้วก็หิน แล้วก็น้ำเปล่านะครับ ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เทพื้นนะครับ บริเวณที่เราต้องการนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพที่เราเทพื้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ผมก็จะต่อเฉลียงนะครับออกไปนะครับ ทั้งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ เพื่อป้องกันนะครับ หน้าฝนนะครับ ฝนสาดนะครับ เข้ามาหานกนะครับ นกอาจจะป่วยได้นะครับ ก็จะใช้ เสานะครับ เป็นไม้แดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โครงนะครับ ใช้เป็นไม้ ยูคาลิปตัสนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่สร้างไผ่นะครับ แล้วก็จะมุง หลังคานะครับ ด้วย หญ้าคานะครับ หญ้าคานะครับที่ผมใช้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ใช้ไปทั้งหมดนะครับ 30 ไผ่นะครับ หญ้าคานะครับที่ได้มานะครับ ก็ได้มาจาก น้านะครับที่แกไปหา แล้วก็สานนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ผมก็จะทำโรงเรือนนะครับ ไว้เก็บขี้นกนะครับ ส่วนประกอบของโรงเรือนนะครับ เสานะครับ ผมใช้ไม้ ติ้วนะครับ แล้วก็โครงหลังคานะครับ ใช้เป็นไม้ ยูคาลิปตัสนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่สร้างไผ่นะครับ หลังคานะครับ ผมใช้หญ้าคานะครับในการมุงนะครับ จุดนี้นะครับใช้ไปทั้งหมด 28 ไผ่นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับก็มุงด้วย หญ้าคาเหมือนกันนะครับ เพื่อป้องกัน น้ำรั่วตรงบริเวณด้านบนนะครับ ถ้ามองในมุมสูงนะครับจากภาพนะครับ ก็ข้างหน้านะครับก็จะเป็นโรงเรือนนะครับผมเพื่อที่จะใช้ในการเลี้ยงนกกระทานะครับ ครับในส่วนของหลังคานะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับในส่วนของโรงเรือนด้านในนะครับ ผมก็จะใช้ตาข่ายสีดำนะครับ มาล้อมไว้นะครับ เพื่อป้องกัน ศัตรูนะครับ พวกงู แล้วก็สัตว์ด้านนอกนะครับ มาแพร่เชื้อโรคให้นกกระทานะครับ ครับในส่วนของโรงเรือนนะครับที่จะใช้ เก็บขี้นกนะครับ ก็จะเทพื้นเหมือนกันนะครับ ก็ก่อ คานนะครับ แล้วก็ก่ออิฐบล็อกนะครับ แล้วก็เทพื้นนะครับเหมือนด้านในนะครับ ส่วนผสมก็เหมือนกันนะครับผมครับจะสังเกตว่า โรงเรือนที่ไว้เลี้ยงนกกระทานะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็โรงเรือน ไว้ ขี้นกนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็เพราะว่าขี้นกนะครับมีแก๊สนะครับ หากเอาไปไว้บริเวณเหนือลมนะครับ จะทำเมื่อลมปลิวลงมานะครับ จะทำให้นกของเราป่วยได้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นภาพโรงเรือนด้านในนะครับ ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เอา กรงนกกระทาลงนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ถ้าผมได้เอา กรงนกกระทาเข้ามาเลี้ยงนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ